โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมแอดมินแซกนะครับผม โอเค ก็คือจะมาแจกเซฟนั่นแหละครับผม ก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะ ผมก็จะ <laughs> spoil ตรงนี้นะฮะ มีจำนวนเงินบอกตรงนี้นะครับผม เห็นไหม แล้วก็ ส่วนของนะครับผม ผมจะให้ของไว้ก็คือ เป้แดงนะครับผม ส่วนขีดจำกัดผมก็จะเพิ่มให้เป็น 250 นะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูตัวที่ผมแจกเลยดีกว่า โอเค เป็นตัวนี้นะครับผม เวลตันนะครับผม ส่วนค่าพวกนี้ไปอัพเอาเองนะครับผม โอเค โอ้ยปวดมือหมด พร้อมเงิน 200,000 นะครับผม ถ้าอยากสร้างตัวใหม่ก็เอาจำนวนเงินที่ว่าเนี่ย นะครับผม ไปซื้อของแล้วก็มายัดเข้าไปในกล่องตรงนี้นะครับผม ก็ สามารถเอาเลเวล1นะครับผม มาสร้างต่อได้นะครับผม ก็คือเอาไอเทมจากตรงเนี้ยมาใส่ได้เลย นะครับ ไปซื้อเองนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม กดติดตามและ Subscribe กับแอดมินด้วยนะครับผม แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบายครับ